สวัสดีค่ะพี่พีน
ค่ะน้องเอ๋ยเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs>
<laughs> ใกล้สิ้นปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะหยุดพักผ่อนจะได้ไปอ่า ท่องเที่ยวที่ไปฉลองที่ไหนดีหลายวันนี้
ฉลอง <laughs> ที่บ้านค่ะไม่ได้ไปไหนกันเลย
ค่ะที่ อ๋ออยู่ที่บ้านเนาะอันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องบัตรเครดิตของเราอีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อ่าสำหรับอาทิตย์นี้เราต้องได้ห้าบัตรแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตอนนี้เอ๋ยได้กี่บัตรแล้วคะ
ได้สองค่ะ
ได้สองบัตร อ่าแนวโน้มที่จะให้มันถึงห้าบัตรอะค่ะ
อ๋อครั้งที่แล้วที่ออกไปที่บอกว่าจะไปหาคุณลุงให้ไปขอใบที่สองก็ได้แล้ว แล้วก็ที่ออกไปส่วนมากรีเจ็คหมดเลยค่ะพยายามอยู่ค่ะ
งั้นมันก็เหลือเวลาอีกประมาณสองสามวันเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็คืออ่าลูกค้ารายเดิมหรือว่าบัตรเสริม คิดว่าอันไหนมันจะไวกว่ากัน
เออ
น่าจะเป็น
ถ้าบัตรเสริมมันต้องมาคีย์มันไม่ทันแล้วใช่
เออ ไม่น่าทันเพราะว่า มันต้องเจอกันทั้งสองคนเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เน้นลูกค้ารายเดิมเนาะ
ก็ ใช่ค่ะลูกค้ารายเดิมขอบัตรที่สองเงี้ยค่ะ
เล็งไว้กี่ราย เหลืออีกสามวันสามบัตร
สามรายค่ะเพราะมันต้องได้ห้าค่ะ
อ่ะโอเค
<laughs> ค่ะ
อ่ะแล้วลูกค้าในลีดอะคะ
ค่ะในลีดอ๋อในลีดไม่มีบัตรเครดิตมาเลยมีแต่ สินเชื่อ บ้าน
มีแต่สินเชื่อบ้าน
ใช่ค่ะ
สำหรับลีดที่ส่งมาให้ด้วยแบงก์ใหญ่
ใช่ค่ะ
แล้วลีดอ่าจากสมาร์ทคิวล่ะคะ
สมาร์ทคิววันนี้มีเข้ามาหนึ่งรายแต่ก็เป็นลูกค้า เอ่อ อ่อนไหวเลยไม่ได้ชวน
อายุเยอะเหรอคะลีดอ๋อ
ใช่อายุเยอะ ใช่ค่ะ
อายุมากแล้วเป็นชาวบ้าน
ใช่ค่ะชาวบ้าน
ไม่กล้า
โทรศัพท์เขาเป็นปุ่มกด
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากดูลูกค้ารายอื่นไว้ด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็คือยังไงเป้าหมายเราอะก็คือห้าบัตรนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเป้าหมายต่อเดือนอะมันคนละสิบบัตรเนาะอันนี้ขั้นต่ำคือห้าบัตร
ใช่ค่ะ ขั้นต่ำ
แต่ว่าเราอะขาดอีกสามบัตรเนาะพยายามหน่อยนะคะอีกสามวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกนิดนึงเนาะสำหรับลูกค้าที่สมัครแล้วแล้ว อ่ายังไม่ได้เปิดบัตรก็คือติดตามให้ลูกค้าเปิดบัตรภายในห้าเอหกสิบวันเนาะ
หกสิบวันค่ะ
เพราะว่าเราจะได้เพิ่มอีกห้าสิบ point นะคะ
ค่ะ
ค่ะยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ